ตาต้าลวงได้เลย
โอเคพี่ รออยู่ ใครก็ได้มาหน่อย
กลาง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 
กันป้อมก่อน
กลางกลางแตก
มันน่าจะมาเอาคองหรือมาเอามังกรวะ
มันมากลางแล้ว
มันเอาคองจริงด้วยวะ
มาของแล้วอ่ะ
หากวันนี้เรามาเจอทอนโลกเขียว
บีบีนี่ย่อมาจากแบล็คเบอร์รี่ป่าวะ
โอ้ยเสียงไมค์ใครเนี่ย โอเค
เขาเปิดกัน5 คนเลยอะ
เขาไม่ได้คุยกับเราแต่เขาไม่ได้ยินเสียงเรา
เราได้ยิน
เอออีเหี้ยสั้น
ไม่ได้ยินเสียง
ไม่อย่าให้มีหน้าเดินมาดึงปั๊บนะไม่อย่างนั้นจะกดออกเกม
มาแล้ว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 
เอ งออกมาสิเดี๋ยวก็ตายหรอก
โอ้กดได้2 ครั้งเลย
ไปดีกว่า
สวย เฮ้ย สมแล้วที่เป็นแฟนคลับ อะไรนะเซินชื่อเซินใช่ไหม
เป็น 5G
เซินนี่ไงหยอกหยอกอุ้ยตีเข้า 200
มีหน้ามันลงมาปะ
ทำไมไม่เลนบางเดียวโซยบ้างล่ะ
ตอนบวกกับเวลาพูดโคตรมันเลย
<laughs> ทำไมอยู่ๆพี่ก็ติดช่องนั้นไม่รู้อะถึงจะไม่ค่อยเล่นฟอร์เรนแล้วก็เถอะ
มันอาจจะเป็นโชคชะตาก็ได้
แบบรู้สึกแบบเขาคอนเทนต์เขาดีอ่ะแบบเขามีฟอร์เรนใช่ไหมแล้วเขาก็แบบ
อะไรเนี่ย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 แตกซะ
น้องก็ไม่เรียกพี่เลยพี่เมื่อแต่ฟาร์มไม่ได้ดู map เลย
ไม่เป็นไรสวนได้อยู่แล้วซัน 5G อ่ะ
เป็นป่าที่ไม่ดีเลยอ่ะฟาร์มไม่ดู map อุ้ยคีร่าก่อนตีเล่น
เป็นปันสัตว์หน้าสักที
โอ้โหตัดหน้าอีกแล้ว น้องเห็นคีร่าเปิด ulti เล่นปะ
ตอนตัดหน้าตอนตัด พี่เอาปะ
<laughs>
เอาไปแล้วแหละไม่ต้องพูดแล้ว
ทรมานปะ
กลับบ้านดีกว่า
เล่นกับพี่นี่ทรมานปะ
ไม่เป็นไร เข้าใจ เขาเป็นอย่างเข้าใจ
เลือดเหลือแค่นั้นพี่ยังไม่ให้บัฟ
ตรงดิ
มังกรอีก
พี่แม่งใจละ
อย่าบอกฟังไม่รู้เรื่อง
ผมชอบตรงที่ดาบแม่งสีชมพูอองตองนี่นะ
อองตอง <laughs> อองตองแปลว่าเอียง
เฮ้ย
ใสสะอาดตัวเจ้า
เฮ้ยเรียกกันบ้างเรียกกันบ้าง
บ้านข่อยคือว่าอองตอง
ไม่มีอันตีว่ะ
อองตองอองตอง
ดึงจังหวะดึงจังหวะหน่อยดึงจังหวะนิดนึงอันตีจะมาแล้ว
ระวังซุปไฟระวังซุปป่า
เหี้ยเอ
อ้าว้
ย
เฮ้ยหวัดดีซูเปอร์แมน
ซุปไฟจริงๆด้วย
โอเคเราถอยกันกันแน่ เดี๋ยวเรารอร้านมังกรดีกว่า เอาเชี่ยเร็วเอาโคตรไว
ไม่ทันละ
ว่า บ่ทัน เว้ยบ่ทัน
เร็วจัง
เฮ้ยเทลมานานหมดแล้วว่ะเฮ้ยเรารอสักตัวเฮ้ย
เอ้ย
เดินมาผิดทางแล้วไอ้
เน็ตจืดอะ
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย โอ้ย
น้องต้องไล่แล้วปะต้องไล่หมดแล้ว
ลั่นเหรอ
ปาดอกให้โดน อ่ะพี่งัดให้ สวย
โดนอยู่แล้ว
เลน
เล่นบาดเดิมเซล มาไงหมดมา ยะ
<laughs>
ยาชิบะ
มันยังนอกบัตร
เจอ FC ตัวจริงช่องท็อปฟลอร์เฉยเลย อย่างน้อยพี่ก็ได้รู้ชื่อเขาหรอวะ ดูมาตั้งนาน
เออ
ผมยังใจร้ายไม่ให้นกหวีด การที่จะไม่แย่งนก
ฝัดดีซาต้าเพื่อนรัก
ของออฟเลนมันเสียศักดิ์ศรีมาก
สวย ฉันสวยเพื่อน แต่ว่ากูเข้าไม่ได้ กูขอโทษ
อะไรอะอะไรอะอะไรอะ
กูขอโทษ แต่กูล้างแค้นให้มึงได้
มันยังอะ
ซาต้า อย่าโกรธกูเลย ขอร้อง
อะไรอะอะไรอะอะไรมาเล่นอะไรเนี่ย อะไรอะมาดิมาห้าก็ตายห้ามาดิ
ฮ่ากูนึกว่าจะโดนพิมพ์ด่าละ
คือขี้คักแต่ว่า
นึกว่าจะโดนวีล่าพิมพ์ด่าละ
มาดิ อุ้ย
เอ้า เอ้า เป็นอะไรเนี่ย
ดู
เดี๋ยวพี่ไปรับเวฟให้แล้วกัน
ดูคิดในวันที่ดื้อนะน้องนะ
เป็นบทลงโทษสำหรับการพลาด อ้าว
โอ้ โอ้ เราจะเฮ็ดแค่นี้คอย
เอ้า โอ้ พี่ทำอะไรวะเนี่ย
ใจเย็นดิอย่าโลภ
ช่างแม่ง เอามังกรเล็กแก้เขิน
เฮ้ย
หายคิรามา
ไป
เออ มาซอยในกระไดดอก
คิดว่ามึงเก่งเหรอฮะ
โอ้ยทำอะไรด้านบนน่ะทำอะไร
คิดว่าเก่งเหรอมีสามตัวแล้วคิดว่าเก่งเหรอ ไหนดูสิ
เอาดิ
โอ้ยเนาะ
ไหนดูสิคนเก่ง
เอาดิ สักตัวดิ
เก่งจริงด้วยไอ้เหี้ย
อ้าว ฟอเรนกูไปไหนแล้ววะ ทิ้งกูไว้คนเดียวเนี่ย
หาย
วูบ
แล้ว
อ้าว
วูบแบบยังไว้
อ้าว โอ้กูรอด
แตก
รอ
เฮ้ย มันเอามังกรอีกแล้วอ่ะ
โอเค เฮอร์คิวลิสมา เอาเฮ้ย โอ้โน
ตูม ลานไม่ได้ด้วย เอาเข้าไปทำไมอ่ะ
โอ้ยเชี่ยเชี่ย
รอดอยู่รอดอยู่
กะจะเข้ามาเล่นไง
รอดกระบ้าแล้ว
แตก อ่ะกูมาโยนทำไมเนี่ย ไม่เป็นไรรอเด็กเกมรอของแป๊บ
มันไม่แป๊บมาดิ มันอีกนานเลย ถอนถอนถอน
<laughs>
สไลด์ยิง สวย
เกือบกูยังไม่ได้อยู่
เอา โอ้ย สวย เมดเป็นงานมาก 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 เมดเป็นเงินเป็นงานมาก เฮ้ยไอ้เหี้ยซุปมาไงวะ หายละหมดละ
ปุ๊บแม่งไถสามเลยวะ
หมดมุกละหมดมุกละ พี่หมดนาคอสหมดมุกแล้วว่ะ
โอดิน 5สแต็ก 3สแต็ก
หมดมุกที่ไหนกันล่ะ
อ๋อเฮ้ย
ได้ปะสวย
อะไรวะนะเอาแทงได้เฉยเลย
เฮ้ย
ช่วยไปรับร่างหน่อยได้ปะ เด็กอะ
เฮ้ยน้องอย่าปล่อยให้มันกันป้อมได้น้องมาได้ป้อมให้หน่อยเร็ว ได้ปะผมไม่ได้ละคลิปหมด
โอ้ไม่ไหวมั้ง ไม่ไหวมั้ง
ช่างแม่งไปละ
ได้
ทำบนไม่ได้อีกแล้วว่ะ
กลางก็ได้
โอ้พีล่า
ตอนนี้ผมเดินมั่วมากเลยตอนนี้
เอ้าเฮียมีแข็งอีก ลูกเล่นเยอะนะมึงเนี่ย
ถ้าจะเอาอะ ได้ปะ เฮ้ยบนระวังบน เยอะเลยบนน่ะ แตกด้วย
โอ๊ย
แครี่โยกมาล่างด้วยไงเมื่อกี้ เสียหมด
ไม่เป็นไร เราแจกเป็นกิจวัตรประจำวันอยู่แล้ว
คนมันเห็นเนาะ ไม่มีซีรีส์ แต่ว่าก็รอความสนใจได้ดี โค้ดก็ได้ เลเวลอะไรเนี่ยเลเวล3ป่ะ
ใช่เวล3วิ
ที่หมดกี่บาทมาเวล3
จำไม่ได้แล้วว่ะ
ผมอ่ะเก็บเงินเติมบอลเลนอยู่ โอ้โหล้วงระเบิดระเบ้อจังหวะนี้ไม่ตายด้วย
เอ้า อ๋อ อ้า <laughs> กูต้องรอด
มีแต่ประตูเท่านั้นที่ทำได้
มันยังคือของจังสัน
เลือดแค่นี้มึงปล่อยไว้ให้กูรอดทำไม
เวลน้อย เวลน้อย
ไอ้บนนั้นมันกันดีจังวะ
เออมันห่วงป้อมมากเลยด้านบนอ่ะมันต้องเจอฟอเรนไดป้อมแล้วล่ะ
เออ
เฮ้ยพี่คิดว่าเกมนี้พี่ต้องออกทอยแล้วล่ะ
รีบของเยอะกว่านี้ก่อน
พี่จะไม่ประมาทอีกต่อไป
ฉันจะหยิกกี
เฮ้ย
มัน
ที่ยืนสู้ซูเปอร์แมน
อีเหี้ยพูดถึง
เอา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 
คืออย่ามายืนข้างหน้า
ก็มาเลยอ้อ
ข้ามแม่ง
อ้อ แก้แค้นให้ฉันที
แตก
นี่แน่
เย
บังอาจ่มาชัดเตา
ซุปอยู่ละซุปเพื่อนรัก
ได้ไหม
ไอ
เพื่อนรัก
โดนสวนเองเปล่า
เพื่อนรัก
ฟอเรนนี่ชื่ออะไรนะฟอเรนนี่ชื่ออะไรนะ
ได้ปะ
มันก็ อ่อนให้กูน้อยซุปก็ได้
น้องอย่าแพ้มันดีน้องน้อง น้องทำไมชอบทำ
พี่แม่งลุ้นสัสๆอะเมื่อกี้
น้องทำไมชอบทำให้พี่เสียงหลง
คือป้อม
น้องกี้ทำไม
ก็ทำให้เห็นว่าฟอร์เรนมันสวนได้ไง
เฮ้ยไอ้เหี้ย
มิวกี้ทำ
ตายแล้ว
น้องน้องน้องอย่าเพิ่งกลับเลยปะ
ไม่เห็นผม
เอาคีร่าก่อน
ไม่เห็นผมมันไม่เห็นผม
โอ้โหมันกันป้อมดีเหลือเกินว่ะ
แม่ง
ทำอะไรดีวะ
เอ้ยกูระเบื่อ
รู้สึกเล่นแปลกๆนะเนี่ย
กูมาวิ่งเล่น
รู้สึกเล่นแปลกๆมาก
ตึงว่ะเกมนี้ตึงว่ะ
เออ เจ็บ
ไปเล่นอะไรตรงกลางเนี่ยป้อมล่างก็ยังไม่ได้เลยไปทำอะไรตรงกลาง
กลางนี่มันอะไรกัน
โยนบ้อนนี่
ระวังระวัง แครี่ระวัง
เออมัน
กลางแล้วเนี่ยกู
ไม่ได้ค้างนะเป็นเหมือนกันเซิร์ฟน่าจะเน่า
ไม่ผมเล่นไวๆไม่เห็นเป็นอะไรเลย
ไม่รู้อ่ะ
มาพี่ได้ทอยละ
เอ๊ะค่ายแล้วอ่ะ
โอ้โหโดดเข้ามาในป้อมขนาดนี้ยังรอดไปได้
สักวันมึงก็ต้องกัดป้อมไม่ได้ สักวันหนึ่งอะ สักวันหนึ่งอะไร
มันตีมังกรนะฮัลโหล
เฮ้ยมันอยู่ล่างมันอยู่ล่างสองมันอยู่ล่างสองเล่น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 
คิดว่ากูจะยอมเหรอ
เล่นได้ปะ ทอนยิงไปเลยเออยิงแทงไปเลย เดี๋ยวล้วงให้ไอเทลของควยนี่เอาเฮียมันฟิกมันฟิก
เป็นไงล่ะ 3-1เป็นไงล่ะ
เฮ้ยหลงกดล้างไอ้เหี้ย
ไม่ขนามือพี่น้อง
ความซวย
เป็นไงล่ะกันดีนะป้อมพวกมึงเนี่ย กันดีนะ
เจอฟอเรนล่อไปสองตัวเมื่อกี้จบเลย
เอาได้อีกปะ
คือฟอร์เรนล่อไป3ตัว ได้มาตัวหนึ่งได้กี่ล้าน ดีนะผมมีบัตรแดงไม่งั้นมันรอดแล้ว
ลัดช็อตวิตีไม่ถึงแขนสั้น
ล่างไม่ต้องมาแต่ผมรับเอง
โอเค
น่าจะสะเทือนไปหลายคน
เดี๋ยวผมจด
อะไรสะเทือน
แขนสั้นนี่สะเทือน
มาเลยก็ได้ตีดัก
อะไรนะ
ทำไมตีดาร์กปะ
เอาดิ เปิดดิ ทอน่ะ damage เหลือๆน่ะ แต่ระวังระวังคีร่ามันพุ่งมานะ
เออทอนเอาไว้ทำไม
ระวังคีร่ามันพุ่งมานะ
ชิบหายชิบหาย
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
ระวังบินระวังบิน
ขอกด last shot แม่นๆ
โอ้ยเชี่ย
งัด ตี
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ย ฟอเรนลำแทงหน่อยลำแทงโชว์หน่อย
โอ้โดนแคนเซิลดอก ทอนมาตีป้อมล่างดีกว่ามั้ง เออไปเล่นก่อนก็ได้เดี๋ยวผมตีป้อมล่างให้ มันไม่จำเป็นวะ
ทำอะไรก็ทำไป
เหนื่อยใจ
ทำอะไรก็ทำไป พี่ล้วงเทลอย่างเดียวตอนนี้
ตีไปเถอะทีเดียว
บัตรดีเทล วิ
ไม่ลองโดนสวนนะ
โหตีเบามากเลยอ่ะ พี่ไม่น่าออกทอยมาเลย
โอ้เลเจนดารี่
พี่ออกทอยมาคีร่ามันก็ไม่เล็งพี่นะ
ตีกลางดีกว่า
มันเล็งทอนแทนเพราะทอนไม่ออก
ธรรมดามันแพ้คีล่านะ เออโอ้ยไม่ได้
โอ้มันเคลียร์ creep มันเน้นเคลียร์ creep
โอ้ย
อุ้ย ปาดทีเดียว ปาดทีเดียวแต่ว่าไม่ได้ kill
คิดว่าตัวเองอ่ะเก่งที่สุดอย่างนั้นเหรอ
ไม่ไง งัด
ว่าตัวเองเก่งที่สุดอย่างนั้นเหรอ
แล้วก็ออก ได้ปะ
ถอยดิถอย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 
เดี๋ยวพี่งัดช่วยเดี๋ยวพี่งัดช่วยโอเคถอย
โอ๊ะโอ๊ะยายา
สิ ถอยสิ
ถอยอยู่นี่ไง แล้วก็บ่เบิ่งเนาะ
วัดดีเทลเดินมาทำอะไร ตีตีตี
เฮ้ยเมื่อกี้แม่งเหมือนบัสวินเกมเมอร์เลย
<laughs>
วัดดีเทลเดินมาทำไมล่ะลูก เดินมาหาแม่เธอหรือ
ระวังสุดถอยป้อมนะ
อะไรประมาณนั้นน่ะ
เดินมาหาพ่อเธอหรือ
เออประมาณนั้น ผมยังไม่กลับบ้านเลยนะเนี่ย
น้องยังไม่เจอคำว่าแหกตาดู
ลาดมังกรแบบเหรอพี่
เรามาเพื่อเป็นผู้ชมที่ดี
มา
เป็นลมที่ดีอยู่แล้ว
พี่จะโดดเข้าไปแบบไม่กลัวตาย
มาดีกว่ามาดีกว่าเราอะ
ฮัลโหลทอนได้ยินปะ
ตอนนี้ผมเกิดมากเลยไม่มีใครล้มผมได้อะตอนนี้บอกตรง
ทอน เฮ้ยนี่ไงทีเดียวครึ่งหลอดทีเดียวครึ่งหลอด
มันจะบินเปล่าเฮ้ยมันไม่บิน ถ้าอันตินี่ตายเลยนะ
เอาป้อมดีกว่า
เนี่ย นี่ดีกว่านี่ดีกว่า
นี่น่าใช้อันติแล้วนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวิวิฟอร์เรนวิฟอร์เรนวิ วิ คีล่านี่ไงวิสตาร์บินสตาร์บินถอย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  บินโคตรแรงเลย
กูไปไม่ได้แล้วตาย กูคิด
เอือ
แรงขนาดไหนกันเชียว ที่ดูสเต็ปฟอร์เรนโลหนึ่งนะ
เอาดิโชว์5-1 ที
ไม่ไหวแม่งวะไปแล้ว
ไหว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 เดี๋ยวพี่เข้าไปช่วยไหวไหว
หมายความว่ายังไงวะ
เฮ้ย
เกมมัน
ตื่นมาทำไมเดี๋ยว
เดินมาหาแม่เธอหรือ
เอาดิโชว์ลำแทงดิเดี๋ยวพี่รอล้วงตัวบางให้
โอ้โดน cancel ดอก
เอ้าซูมิน่าไม่ไหวเฉย
โอ้โหผมโดน cancel ดอก
เอ้าแล้วไอตัวบางๆมันไปไหนหมดวะ
อยู่เฮ้ยมาได้ไงวะเนี่ย
เอาไอ้เชี่ยเดินอ้อมไปนู่นเฉยเลย เมื่อกี้ยังเคลียร์คลิปร่างอยู่เลย งงจัด
เฮ้ยได้ปะนะได้ปะนะ
ไม่พี่เข้าเคลียร์คลิปเฉย พี่รู้ว่า damage ไม่พอ
อยู่ในการคำนวณหมดแล้ว
ใช่
ไอ้นั่นน่ะไม่มี flicker แล้ว ตาต้าล้วงได้เลย
โอเคพี่ รออยู่ ใครก็ได้มาหน่อยพี่กันป้อมก่อน
กลาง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  กลางกลาง
ม
แตกั
นน่าจะมาเอาคองหรือไปเอามังกรวะ
มันมากลางแล้วอะ
มันเอาคองจริงด้วยวะ
มาคลองแล้วอะ
เอา
ระวังป้อมนะ
<laughs>
อุ้ย
โดนคองงัด
สองตัวเลยอะ
ขอบคุณครับ นักสเลเยอร์
เฮ้ยอะไรกันครับเนี่ย ทำไมพวกเองมันง่ายกันจังวะ ขอบใจคลองมาก <laughs> ทุกสวย
<laughs>
พวกเองมันง่ายเกิน นิ่มขนาดนี้มันคนเลือกขี้อยู่
กดวาร์ปไม่ทัน เอาพูดปิดคลิปหน่อยสิ
เลนบ่ะ บายบาย
<laughs>
จะตะกะแนเมย
บ๊ายบาย น้องบ๊ายบายอย่างดิบ๊ายบาย
บายบาย
พี่เบื่อจะได้ MVP แล้วอ่ะ
บายบาย
ไม่มีใครแย่ง MVP จากพี่ได้เลย
บายบาย
<laughs> จ้ะ ต้องให้ปอทู อัน
อะไรปลาทู
ชื่ออะไรนะ กูเรียกไม่ถูก
เอ๊ะ ต้องให้บอกจักคำต้องให้บอกจัก มันจังใดเด้อดิ
อะไรอ่ะ ชื่ออะไรนะเรียกไม่ถูกอะไรนะ
คือก็คำเดียวเนี่ยก็ยังจำบ่ได้ว่าเจเจก็ยังว่าเจ
เออ
ชื่อพยางค์เดียวเองยังจำไม่ได้
ต้องเข้า
ไม่พอเหรียญทองแอสซินอีก
เข้าต้องให้ปลาทูเว้าเล่าน้ำเข้าละ